สวัสดีครับผม ครับผมตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYA ตอนนี้คุณอยู่ในรายการตามล่าหาสัตว์
Okay.
ครับรายการนี้พิธีกรต้องแต่งตัวดูดีมีภูมิฐาน ใส่สูทนะครับทรงผมต้อง เรียบร้อย ครับตอนนี้เราก็อยู่ หน้าคำว่าทุ่งกะมังนะครับ ก็คือ รายการของผมจะเป็นรายการเกี่ยวกับตามล่าหาสัตว์ส่องดูวิถีชีวิตส่องดูธรรมชาติ แต่ว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับ ผมได้มีการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่อุทยาน ผมได้มีการ ติดต่อกับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วเขาบอกว่าสถานการณ์โควิดนี้ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำหรือว่า ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า 1โควิดอย่างนี้แล้วก็ ธรรมชาติเนี่ยช่วงนี้อยู่ในหน้าฝน การ ทางเข้าไปกลัวแบบเจอไม้ถล่ม เป็นความปลอดภัยที่ทางเจ้าหน้าที่เขา ได้ติดต่อประสานงานกับผมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนเที่ยวทุ่งกะมัง ครับทุ่งกะมังนะครับ ก็ จะอยู่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ก็คือเป็นบ้านเกิดของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ไป ครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกับ 3 อำเภอ คือ อำเภอภูเขียว อำเภอคอนสาร และอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าภาคอีสานตะวันตก เชื่อมรวมระหว่าง ผืนป่าเดียวกันกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 3 แห่ง และอุทยานแห่งชาติอีก 4 แห่งคือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาผึ้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะเบาะหรือห้วยใหญ่ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดง อุทยานแห่งชาติ มี อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติตาดหมอก โดยดูแลด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า การเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า เช่น ไก่ฟ้าพญาลอ นกยูง เก้ง กวาง และเนื้อทราย เป็นต้น โดยปล่อยให้สัตว์อาศัยอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ สามารถสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้เอง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ได้มีการจัดทำเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติสำหรับผู้สนใจศึกษาธรรมชาติอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวยังถือว่า เป็นแหล่ง ศึกษาธรรมชาติ เช่น ดูนก ดูผีเสื้อ หรือเดินป่า ในส่วนของทุ่งกะมัง ทุ่งกะมังเป็นที่ราบทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ กลางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ลักษณะคล้ายแอ่งกะละมังอยู่กลางผืนป่า จึงเป็นที่มาของชื่อทุ่งกะมัง หรือทุ่งกะละมัง เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงต้องการให้มีการอนุรักษ์สัตว์ป่า และนำสัตว์ป่ากลับคืนถิ่น เช่น เก้ง กวาง กระจง และนกต่างๆ มีการจัดทำดินโป่งในบริเวณทุ่งกะมัง เพื่อให้สัตว์ป่ามากินดินโป่ง ทุ่งกะมังถือเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของเหล่าเก้ง กวาง และสัตว์ป่านานาชนิด มีการนำเอาดินโป่งมาใส่ไว้เป็นจุดๆ เพื่อให้สัตว์ป่ามากิน จึงทำให้เราสามารถพบเห็นเหล่าบรรดาเนื้อทราย เก้ง กระจง ออกมาหาอาหาร โดยเฉพาะในช่วงบ่ายจะสามารถพบเห็นได้มากที่สุด ในบางครั้งทุ่งหญ้าบริเวณนี้จะมีการเผาทั้งเกิดจากไฟป่าโดยธรรมชาติ หรือทางเจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นเพื่อให้เกิดการแตกยอดของต้นหญ้าเป็นแหล่งอาหารให้เหล่าสัตว์ป่าเรื่อยไป ในส่วนของบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย มีฝูงกวางและสัตว์ป่าออกมาหากิน ให้เราได้พบเห็นแบบใกล้ชิด เป็นดั่งซาฟารีเล็กๆ กลางป่าใหญ่เลยก็ว่าได้ ที่นี่ยังถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงดิบอยู่มาก ยังมีผู้เดินทางมาเที่ยวหรือรู้จักไม่เยอะมากนัก ทำให้ธรรมชาติโดยรอบยังคงสมบูรณ์ ได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเต็มที่
ครับ อย่าลืมนะครับว่าสัตว์ป่าแล้วก็ธรรมชาติจะมีการพึ่งพาอาศัยกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้มนุษย์แบบคนเราร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์และรักษาธรรมชาติและก็สัตว์ป่าไว้ให้อยู่กับพวกเราครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ที่อยากนำเสนอสำหรับ EP หน้าผมจะพาไปทำอะไร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไป